มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮายอาภาพร ดึงสดๆจากแผงงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกเลยเลขนี้ชัดๆ ทำเอาแฟนๆฮือฮานะคะ เมื่อฮายอาภาพรนครสวรรค์ศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง หลังเจ้าตัวได้แชร์คลิปผ่านทางอินสตาแกรมเผยให้เห็นภาพบรรยากาศการเลือกซื้อเลขเด็ดเพื่อมอบให้กับแฟนคลับที่ได้เจอกันแล้วก็ทักทายกันในตลาดนัดโดยบังเอิญ โดยในคลิปนะคะคือช็อตขณะที่ฮายอาภาพรกำลังมองหาเลขสวยสองตัวค่ะท่ามกลางบรรยากาศชวนลุ้น อีกทางเจ้าตัวยังพูดเสียงดังฟังชัดด้วยว่า เก้า หก ก่อนจะดึงสลากออกมาสดๆจากแผง มอบให้กับแฟนคลับผู้โชคดี พร้อมกับพูดทิ้งท้ายเพื่อเป็นการอวยพรให้รวยขอให้รวย ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ